สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สุขุสุคนสมองสบอนพบพ้อกันที่เก่าพี่น้องซ่องบ่าวภูไทบ่ได้ไปไสพี่น้องมื้อนี้กักโต
กักโตพี่น้อง หัวยังต่องๆอยู่
กักโตพี่น้อง
ฮะโอ้โห
เดี๋ยวเป็นหยังคือกักโตหมอเพิ่นบ่ให้ไปไสพี่น้องบ่ให้สู่ไป
บ่ไปมั่วซุ่มพี่น้อง
มั่วซั่วกับคนอื่นเนาะเพิ่นย้านพ่อแม่พ่อกับแม่บ่ผ่านโควิดเนาะ
บ่แม่นเบิดนี่แหละเบิดสามเขาจะตรวจ
เบิดสามคน
ปิดซะก่อนเถอะกันนั่นนี่
ลูกชายก็ให้พี่น้อง
เบิ่ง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 สบายดีป่ะลุงดูลูก
สิปิดหยังเนาะเพิ่นฮู้เพิ่นเพิ่นก็ฮู้อยู่
อืม สบายดีป่ะลุงอ่าไปจ้ะไปหาพ่อ
อ่ามาเข้ามาน่ะ
เมื่อวานนี้แม่เอาอยู่ในเตียงเกือบแม่นพากันตกเตียงหยันนี่แหละหงายหลังบุ่มโลด
ถ้าบ่ผ่านนะเพิ่นสิบ่บ่หยิบให้น้องนำโชค
เพิ่นบ่หยิบให้พี่น้อง
ก็เลยเพิ่นบ่บ่ให้ไปไสเพิ่นน่ะถ้าถ้าบ่จำเป็นเนาะเราก็บ่ได้ไปไสดอกอยู่แต่ในห้องพี่น้องลูกชายก็ให้พี่น้องเอ้ย
กินนม
แป๊บหนึ่งพี่น้องกินลูกชายกินผลไม้พี่น้อง
ปิดก่อน เบิ่ง พี่กินน้ำแม่เลย
มีหยังมากินมักส้มพี่น้องมาเกี้ยงมาเกี้ยงมาเกี้ยงก็มีหมากมังแก้วมังกรส้มมื้อนี้บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยกักตัวแล้วกินแต่ผลไม้พี่น้องบ่กล้าไปไสเนาะข้าวบ่ได้กิน
แก้วมังกรสมพี่น้อง อืม กินพี่น้องได้กิน
ออกไปซื้อบ่ได้ผลไม้คือสิได้บัด
ท่านได้กินพี่น้องข่าวนั่นว่าบ่ได้ว่าไปซื่อ
เว้าไปซื่อๆเว้าไปซื่อๆนะพี่น้องเมื่อวานนี้เรา
เมื่อวานนี่นะไปห้องหมอเลย
ไปหยัง แทงเลือดน้องนำโชควันพี่น้องเอ้ย
มีแต่ถามหมอนัดพี่น้องเอ้ยบัดนี้
สามเข็มบ่ให้เพิ่นบอกให้วันอาทิตย์จั่งไปเพิ่นว่า
อืม
ตรวจเลือดตรวจโควิดสามพ่อลูกถ้าบ่ผ่านก็บ่ได้บ่ได้เฮ็ดพี่น้องบ่ได้หยิบปาก
เพิ่นน่ะ ขอให้ผ่านแน่เนาะสาธุ
ขอให้ผ่านเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
มาตั้งกวางตั้งไกล
มาแต่แขวงคนละแขวงมาแต่
กิ่งไปเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ทั่วหอ
มาแขวงสะหวันนะเขตจนฮอดแขวงเวียงจันทน์เนาะประมาณเท่าใด
อืม
เท่าใดแล้ววะเท่าใดห้าร้อยกว่าโลเด้อประมาณ
จักแล้ว
อ้าย
จักกิโล
อ้ายเราว่านะคือว่าประมาณห้าร้อยกว่าโลเนาะ
บ่ อืม
ไปลีลอเมื่อยพี่น้องนั่งรถก็เมื่อยแรงเรา
เมื่อยแล้วเนาะ
นอนคืนนอน
นั่งผัดมีลูกน้อยนำพร้อมจักสิรักษาลูกจักสิรักษาอิหยัง
เมื่อคืนนอนจนจนบ่อยากตื่น
บ่รู้เมื่อเลยข้อยน่ะ
ปวดมันกระโตมันน้อยเนาะมันแคบเนาะ
บ่ อืม
รถมันแคบเรานอนนั่นแข้งนอนเขา
บ่หลับหลับบ่สนิทนำแหละเวลารถเต้นรถหยังอันสิน้อยก็จอดเด้ก็บ่ตินะรถเนาะมันสิหลับคืออยู่นอนอยู่ห้อง
แม่น แม่น
บัดมาเมื่อคืนนี่เราหลับปานตายพี่น้องเอ้ย
ลูกชายตอนนั้นก็ตื่น
ลูกชายก็หลับตื่นมาตีสี่กินนมแล้วก็หลับต่อเราก็ตื่นประมาณเจ็ดโมงปลายลูกชายน่ะแม่หลับสนิทขนาด
ยอมแต่เพิ่นบ่ให้พี่น้องเอ้ยเจาะเลือดสามเทื่อยังบ่ให้หมอก็
เก่ง
หมอจนยอมคือเก่งแท้เพิ่นว่า
เก่งอีหลียอมรับ
เห็นแต่หมอน้อยแหล้วเพิ่นว่าปกติก็สิให้เนาะเด็กน้อยบ่ให้ กินเด้อเบิ่งเด้อบ่ปลาลุงปลาลุงเด้อนี่กินมักส้มเด้อปลาลุง กินน้ำผึ้งให้โชคเด้อปลาลุงโอ้
น้ำโชคขอกำลังใจแน่
น้ำโชคขอกำลังใจเด้อปลาลุงวันจันทร์น้ำโชคก็สิ
มื้ออื่น
ยิบปากแล้วบ่มือบ่ได้ยิบดอก
บ่มื้ออื่นเฮาก็สิได้เข้าไปตรวจอันโควิดมื้ออื่นน่ะแล้วเพิ่นว่าคันผ่านก็ให้นอนโรงพยาบาลเลยแล้วก็วันจันทร์ก็เตรียม
แม่น หมู่ วันจันทร์ เตรียมเตรียมเลยบัด
ขึ้น ขึ้นเคียง
ยัง
ยิบ
ทำใจเลยบัด
อืมเพราะว่าเนาะหมอเนาะ <laughs> หมอเพิ่นนัดทางมาจังซั่นเนาะ
แม่น
วันจันทร์
ทำใจแล้วเฮาก็บัด
ขึ้นคิว
ก็บ่ทำใจแล้วเนาะอย่างนั้น
หากเข้าขึ้นไปเด็กน้อยหลายๆคือกันกับน้องน้ำโชคนี่เนาะ
แม่นผู้คือเป็นกว่าก็มี ผู้เต็มท่านี้ก็มีช่องสี่ก็มี
อืม
น้องโชคแค่วันนี้เดียวเนาะในหม้องนี้
บัดมาเห็นเพิ่นละอู้ยเนาะเพิ่นก็พามาคือกัน
เห็นนะวันเนาะ
ออกจนครึ่งง่วงสร้างนี่พี่น้อง
เมื่อวานนี้เห็นแล้วเราอุ้มอยู่เนาะ
เพิ่นน่ะ อืม
น้อยกว่านี้มอจักหน่อย
อู้ จะน้อยกว่าจักแลต้นโตคือจังใหญ่
สองอันเลย
อืม
สองข้างเนาะเป็นสองข้าง
สองข้างเป็นข้างนี้กับข้างนี้เหลือแต่นี่นี่พี่น้อง
น้ำโซ่ยังไข่อยู่เป็นนิดเดียวนึง
น้องโชคโชคดีแล้วที่เป็นเช่นนี้แต่ก็บ่อยากให้เป็นดอกถ้าเลือกได้ก็บ่ให้เป็นมันเลือกเกิดบ่ได้
แม่น เด็กเกิดบ่ได้นะพี่น้อง บ่อยากให้เจ็บ
ในเมื่อเกิดมาแล้วเราก็ต้องพามาเฮ็ดคือจังซี่
แม่นถ้า
แก้ไขเนาะ
ถ้า มันเลือกเกิดเป็นบ่อยากให้เป็นแบบนี้เพราะอยากเขาเจ็บเนาะมันก็เจ็บแล้วบาด
บ่ได้ย้านเจ็บแท้ๆแล้ว
เจ็บแท้ๆบ่
อืม
เจ็บแท้ๆบ่ เจ็บแท้ๆเนาะ
จะมานั่งเว้าหยังคะ
บ่มีหยังนะ นั่งซื่อๆนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เขาวันว่างก็มาบอกพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องหมดสู่ทุกคนแล้วเนาะยันว่าคือบ่ได้ไป เห็นไปเฮ็ดเนาะพาน้องน้ำโชคไปจักเทื่อพุ่นว่า
อืม
หมอเพิ่นให้กักตัวก่อน เฮาก็นอนนี่หม้องห้องเช่าสองคืนพี่น้อง
เช้าสองคืนเฮาเช้าไว้สองคืน
นอนอีกมื้อแลงอีกมื้ออื่นเฮาก็
นอนอีก โอ้ยบ่ฮู้หน้าฮู้หลังอิหยัง
เวลาเว้าลูกชายเว้าเฮานอนอีกมื้อแลงพี่น้องมื้ออื่นก็ไปประมาณ สิบโมงเฮาก็ออกแล้ววันอาทิตย์ ออกแต่ห้องพักไปอยู่โรงหมอบัดนี้
เฮาสิไปกวดโควิดก่อน
นั่นแหละไปกวดโควิดนั่นแหละแต่ว่าก็ไปไปเลย
อืม สาธุขอให้ผ่านแหน่แม่ข้อยบ่อยากอันหยังเนาะ
มันไกลเนาะอีง้อนั่งรถมา
อืม ไกลหรือบ่ไกลก็ถ้าคันแม่นว่าเฮาติดเฮาก็บ่ผ่านเฮาก็ได้จักสิได้ไปอยู่ไส
แม่น เพิ่นก็สิส่งตัวไปไสอีก
เบิ่งแม่แกะจักแล้วเพิ่นก็สิ
รถ
ส่งตัวไปกวดปัวโควิด สิมีเงินบ่บัดนี้
บ่ บ่มีดอก ฟรี
ฟรีเนาะ
เออฟรีโควิด
เพิ่นสิปัวโควิดเนาะฟรีเนาะ
แม่นโควิดฟรี
อืม
บ่ได้เสียเงินจักเทื่อเนาะพี่น้อง
ย้านแล้วเฮ้ยเนาะ
บ่เป็นนะเฮา
บ่เป็นบ่เป็นเฮาบ่ต้องไปไสพยายามบ่ไปไสจังว่า
ร้อย ร้อยนะบ่เห็น
ออกไปซื้อแนวกินมื้อละเทื่อ
คันเป็นนะห้วยมันก็ติดงอมแงมแล้วก็เมื่อยแล้วบาดเนาะ
อันนี้ตัวนี้หวานซิมเบิ่ง
เฮาก็บ่ได้เป็นหยัง
อ่ะลูกอ่ะ
ไส
ตัวนี้หวานลูกนี่
ลูกชายก็หันหลังใส่กินกินผลไม้พี่น้องเอ้ย
นี่ลูก เห็นแนวกิน ให้กินผลไม้
เท่านี้บ่โอ้ยอันนี้
อืม อืม แล้วเฮาก็สิมาบอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มียังมีผู้สมทบเข้ามาอีกผู้หนึ่งพี่น้อง
ผู้หนึ่งไปพุ่น
คนหนึ่งเฮายังบ่ทันได้เฮ็ดเฮายังบ่ทันได้เฮ็ดคลิปขอบคุณเพิ่นเพราะว่าเพิ่นฝากมามื้อเฮาอัน มื้อเฮาเดินทาง
แม่ฮักน้องน้ำโชคเนาะ เราบ่ซื้อดอก
เป็นแม่ฮักมันแล้วแม่ฮักน้องโชคทางเยอรมัน
บ่ออกสื่อหยังเนาะ เราก็สิมาเฮ็ดคลิปเนาะขอบคุณแม่ฮักน้องน้ำโชคเออเพิ่นฝากมาเมื่อวันอาทิตย์นั่นแหละ
อยู่เยอรมันแต่ว่าเพิ่นน่ะเป็นคนไทย
มื้อเฮามา เพิ่นไทย
บอกรายละเอียดนะ
สมทบ ฮะ
บอกรายละเอียด
น้องเราอยู่จั่งใด
อ๋อว่าเป็นคนไทยคนยัง
อ๋อเป็นคนไทยแล้วก็เป็นคนคนไทยเด้อที่ฝากมาให้น้องน้ำโชคสมทบ
สมทบกับ
สมทบ เป็น สองหมื่น ใช่ไหม สองหมื่นสองพันสองร้อย บาทเด้อ ขอบคุณขอบคุณ พี่เนาะหลายๆเด้อทางเยอรมันเนาะแม่ฮักน้องน้ำโชคก็ให้อยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีเด้อ เงินเงินอิหยังวะเว้าต่อเจ้า
ว่าแล้ว
เว้า
เงินที่เอื้อยให้มากอะขอให้ได้คืนไปร้อยเท่าพันเท่าเนาะเอื้อยเนาะ
สาธุ
ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงความเจ็บก็บ่ให้ได้ความไข้ก็บ่ให้มี
สาธุ สาธุ
คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เอื้อยสมหวังทุกอย่างเนาะ
สาธุ
จักเอื้อยเพิ่นสิฟังออกบ่ออกอะ เฮาเว้าบ่ไทยบ่แข็งเนาะพี่น้องเนาะ เว้าบ่แข็ง สู้แน่เงินสู้ให้เพิ่นเบิ่งแน่
สู้ให้เบิ่งเนาะ
อืม
หลายเติบอยู่
สองหมื่นสองพันสองร้อยบาทก็เฮาก็บ่ได้เต็มดอกพี่น้อง
บ่เต็ม
เพราะว่าเฮาค่าหักก็ร้อยละสาม
สอง
หมื่น หมื่นหนึ่งก็สามร้อยสองหมื่นก็หกร้อย
สอง น้องนี่ สมควรเติบ
เฮาก็มื้อวานนี่เฮาก็เมื่อยเนาะเฮาก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดมามื้อนี้เฮา
ก็ขอบคุณอีกครั้งเด้อเด้อให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง
จังเฮ็ด
อยู่นำลูกนำหลานตลอดไปเนาะ เงินทองน้องไหลมาบ่เพิ่นว่าได้
เงินไหลนองทองไหลมา
ไหลมา ฝากมาเป็นสอง สองหมื่นกว่าบาทก็ได้ ให้เอื้อยขึ้นไปอยู่เป็น สองหมื่นพันล้านล้านบาทเด้อเอ้ยเด้อ
ขอให้เอื้อยปราศจาก จากภัยโรคภัยไข้เจ็บ
โรคภัยไข้เจ็บเนาะ จากโควิดไวๆหน่อย
โควิดอืม
เจ็บคอ
ลูกชายไป
เจ็บคอแห้งเลย
อืมโควิดแล้วบ่จ๊ะ
บ่บ่แม่นโควิดเนาะพี่น้องเจ็บคอสิโควิดโลด กินน้ำจิ
ดื้ออะไรลูกชายกับพี่น้อง
กินผลไม้ บ่มีหยังหลายเนาะก็ขอบคุณขอบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่
เป็นกำลังใจ
ให้กำลังใจเนาะ เพิ่นก็ตอบเข้ามาตลอดเนาะเพิ่นว่าเป็นจั่งใดจั่งใดก็ยังบ่ทันได้ไปแล้วเนาะพี่น้องคือเห็นเนี่ยยังยังอยู่ในห้องอยู่
มื้ออื่น
มื้อนั้นสิเดินทางอีก ไปโรงหมอบาดนี้เพิ่นนัดไว้ประมาณเที่ยงเพิ่นว่าไปเด้อประมาณเที่ยงนี่ล่ะ ให้ตรวจโควิด
ช่วงแลงเพิ่นว่าแนวนี้เฮ้ย
พอ มื้อแลงบ่
ช่วงตอนแลงช่วงบ่ายขึ้นไปแล้วบ่
อ๋อโดยๆ
ช่วงตอนแลงแล้วก็แบบเพิ่นให้เฮาไปกวดโควิด แล้วเฮาก็ให้นอนโรงหมอเลยเพิ่นว่าแนวนี้
โดย โดย
แล้วน้องน้ำส้มกวดเลือดแล้วกวดเลือดอันเลือดที่เพิ่นว่าสิให้ยาสลบน้องหั้นเด้
แม่น
แล้วเพิ่นกวดแล้วหักยักผ่านบ่ผ่านเฮาก็บ่ฮู้
บัดนี้ก็จะไป ไปตรวจโควิดทั้งลูกทั้งแม่ทั้งพ่อ คน
กวดโควิด
คนละแปดสิบพันพี่น้อง
คนละแปดสิบ
เป็นเงินบาทก็ประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะ
ประมาณสองร้อยปลายเนาะ
สองร้อยนิดๆ
เมื่อวานน้องน้ำโชคกวดเลือดก็เก้าสิบปลาย
สองร้อย สองร้อยกว่าคือกันอีก
อืมสองร้อยกว่าคือเก่าเพราะว่าสามร้อยแสนกีบเด้อันนี้เมื่อวานนี้น้องน้ำโชคกวดเลือดก็เก้าสิบพันโอ้ยเมื่อยคักพี่น้องเมื่อวานนี่มาฮอดพอเฮาขี่รถจากสวรรค์มาฮอดอันคิว
แสนกีบ
คิวหยังดอกเฮาก็บ่ฮู้คิวอันของเวียงจันทน์นี่แหละพี่น้อง ให้อันระบ้าวไปรับแล้วระบ้าวเฮาผัดบ่มีรถจักรมีแต่รถจักรเนาะเฮาก็ ขี่รถไปปูนเพิ่นส่งไปตลาดเช้าพอลงรถไปเพิ่นว่าโอ๊ยมันนอกเข้าเมืองเพิ่นน่ะ <laughs> มาถ่วงซักกระตึงหัวหยอง ลงแต่รถ เมื่อยกุ๊บเลย
บ่มีหยังหลายพี่น้อง เก็บภาพไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้อง
จบแล้ว
ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสบายด
สบายดี
ี